สุดยอดน้องเห็ดไข่ไผบ่เคยกินลองเบิ่งครับ ทั้งกินทั้งรสชาติครับหอมเหือน แต่มันมีอย่างจังหน่อยครับแซ่บครับ ใครไม่เอาผมเอา
ตาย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 
ครับ ผึ้งเลี้ยงครับ ผึ้งเลี้ยง แต่ว่าส่วนมากมันจะบ่ออกเป็นกลุ่ม อืมเจอแล้วครับ โอ้นึกว่าเห็ดละโงก <laughs> ครับเห็ดหำ เห็ดหำฟาน งามครับ กินได้กันครับแต่บอกว่ามันมันแหลว ครับ โอเคครับ ครับ โอเคครับผมบ่าวแสบขึ้นไปแล้วครับ บ่าวแสบล่วงหน้าไปแล้วไป หายาสมุนไพรครับบักขามเครือ ผมก็หาเห็ดเลาะไปตามหน้าผานี่เพราะว่า ส่วนมากเห็ดไข่ครับออกมันจะออกตาม ตามหน้าผาพวกนี้ เขาเอื้นจลาดเขาเอื้นหน้าผาโคตรหินมันยังละ ครับ เลาะหาไปเรื่อยๆครับ ส่วนมากเห็ดไข่ออกตามแบบนี้แหละครับ นี่จะเห็ดหยังเดี๋ยวเบิ่งครับ อันนี้เห็ดไข่ เห็ดไข่หนึ่งดอก อันนี้เห็ดดินครับ เห็ดดิน นี่น่าจะเป็นเห็ดโอ้เห็ดมากครับมันเฒ่าแล้ว นี่ครับ นี่จะเป็นเห็ดข่าโอ้ดอกกำลังงามเอากัน เห็ดข่าก็กินได้กันครับแต่บางคนก็ ก็บ่มักเพราะว่าเห็ดข่ามัน รสชาติมันออกหึ่นๆกะสมชื่อ มันออก รสชาติก็ออกคือข่านี่ แต่ก็ กินจ้ำแจ่วผู้เฒ่าเก่านะมัก ครับงามงามเอา งามก็เอาครับ นี่ตัวนู้น ครับ สองดอก ตัวนี้น้ำมันดอกที่ดอกใหญ่ งามครับ ส่วนมากเห็ดหน้าแร่ครับ เห็ดหน้าแร่นี่ก็แซ่บ เอาเป็นหนึ่งครับ เห็ดข่า ตามด้วยเห็ดหมากครับ โอ้เห็ดไข่บ่แม่น เป็นเห็ดข่าเหมือนเดิม เห็ดข่า แซ่บครับ ใครไม่เอาผมเอา <laughs> โอเคครับผม
โอ้เป็นจังซี่เนาะ โอ้มันเป็นหน้าผาเชิงนี้เนาะเพิ่นว่าเนาะ ว่ามันยากตาย
เจ้าเห็นอยู่ใส่เห็ดงก
แค่แจถึงเนาะ
แต่ว่ามันบานแล้วบ่
เออ
มันออกอยู่บ่เห็ดงก
ออกเด้ ไปดอกนึงแล้ว แล้วลูกแล้ว
ถ่ายอีกแล้ว โอ้ยหลายครับ แทนที่จะเป็นเห็ดไข่บ่แม่น เห็ดข่านล้วน น่าจะเป็นบ้าวแซ่บลงหน้าไปก่อนล่ะ จอบลอยเอาเห็ดไข่ครับแน่นอนเลยนี่ เบิ่งครับบรรยากาศครับผม เห็ดไข่มันสิออกนี่แหละครับ ตามหน้าผามันนี่แหละ โอ้ยงามครับครับ อ่า มื้อนี้เอาเห็ดข่าเนี่ยนะครับ เอาเห็ดข่านี่นะไปกิน ครับ ดอกงามครับครับโอ้ย สวยก็เอาสิครับ จะจงไว้ทำไม <laughs> ที่จริงแล้วถ้าบ่คิดอย่างไรกับน้องๆน้องๆเห็ดไข่ครับ มันจะออกเงินอยู่ตำแจ้วกับแซ่บกันกินกินอันเดียวกันเป๊ะกับเห็ดไข่ครับ แต่ตัวนี้มันสิมียางจังหน่อย อ่ะ ครับ พูดเลยปะ โอ้ โอเคครับ เห็ดข่าครับ เขาก็ได้แล้ววันนี้ วันนี้ก็ ได้พันกลับแล้วครับเพราะว่าเขาจะพันกลับแล้วพอดีมัน วางบ่ายบ่ายโมงกว่าแล้วบอกกินกับไปฝากพี่ฝากน้องฝากพี่น้องป้องไปครับผมคลิปนี้สำนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันไหม เห็นเรากำลังออกบางเทื่อมื้ออื่นอาจสิเข้าพากันเข้ามาแต่เช้ามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งมาจอบเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มันน่าสิออกหลายอยู่ โอเคครับผม กลับแล้วครับบัดนี้ ครับผม นี่ครับ เห็ดข่าครับ คลิปหน้าเจอกันไหมคลิปนี้ซ้ำนี้ครับ